เรื่องในหัวมีแต่ถั่วกับเธอ แม่งหายซ่าเลยผม ผมไปฉีดยามาคุณผู้ชมนะครับหมอเนี่ยฉีดเข้าเส้นเลือดผมเลยนะครับหมอเนี่ยบอกว่าผมเป็นทอนซิลอักเสบนะครับแล้วก็บวมโตด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะใช้เสียงเยอะตะโกนเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นต้นเหตุนะครับผมที่ทำให้ทอนซิลมันบวมนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายดีอะไรนะแต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้วคุณผู้ชม แม่งผมว่าผมชงว่ะปีนี้ปีนี้ผมอายุสามสิบสองป่วยบ่อยมากผมเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจนสนิทกับหมอสนิทกับพยาบาลน่ะยังไงฝากข้อความนี้ไปถึงกับคุณพยาบาลเมื่อวานด้วยที่ผมไม่นอนให้น้ำเกลือมาคุณพยาบาลนี่ก็เป็น เอฟ ซี ผมเนี่ยนอนให้ยาใช่ไหมนอนอยู่หูยาเป็นกระปุกนะคุณผู้ชมเป็นยาฆ่าเชื้อครับก็นอนอยู่เขาก็เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็แบบหัวเราะคิกคักอะหัวเราะแบบ พี่ปิม เฉียบอย่างเงี้ยคือเดินเข้ามาหาผมพี่ หนูติดตามพี่นะหนูขอเฉียบได้ไหมน้องพี่นอนเป็นผัก เออน้องแล้วน้องเป็นคนเจาะเส้นเลือดให้พี่ด้วยน้องเวลาไหนก็ได้เว้ยแต่ไม่ใช่เวลานี้ โอ้ยชีวิตเหนื่อยผมได้เดินลงมาโอ้โหยังมึนๆนะเมาเมายาพี่ขอเฉียบหน่อยขอเฉียบ เวลาไหนก็ได้น้อง อ่ะรายการพักสมองสามศูนย์เจ็ดปรบมือครับ ฝากบอก น้องๆนะครับผมวัยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบต้นๆเนี่ยเฮ้ยเรื่องสุขภาพแม่งโคตรสำคัญเลยเพราะฉะนั้นหาทำประกงประกันไว้ก็ดีเหมือนกันนะใครที่ทำงานบริษัทก็น่าจะมีพวกประกันสังคมให้อยู่แล้วเนอะอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญจริงผมแค่ไปนอน ให้ยาแก้เชื้อ โดนไปเกือบ สี่พันเนอะ โทรไปหาแม่แม่ผมบอกว่ามึงก็ยาฆ่าเชื้อดิแม่งเม็ดละยี่สิบบาทเองยาอะไรวะแม่แล้วแม่กูเป็นหมอแต่ อ่ะเดี๋ยวจะพูดเรื่องส่วนตัวผมเยอะเกินไปนะครับจะไม่ได้เข้ารายการสักทีก่อนจะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมาทิ้งก็นี่มันรายการพักสมองไม่ใช่อะไรที่เล่าเนี่ยเพราะว่าผมลง story ไอ จี ไปว่าเออเนี่ยผมนอนเอายาเข้าเส้นเลือดอยู่คือผมไม่สามารถตอบลูกค้าได้เพราะลูกค้าทักมาใน ไอ จี เงี้ยผมตอบไม่ได้เลยคุณแม่งทักใน ไอ จี มาเป็นร้อยอ่ะพี่เป็นไรพี่เป็นไรพี่โอเคไหมพี่อยู่ไหนยังสบายดีนะ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ไปให้แมวเลียแล้วแต่น้องน่าจะไม่ชอบอ่ะขู่ใหญ่เลยโอ้โหไอ้เหี้ยคืนนี้นอนยังไงเนี่ย พวกมึงไปกันใหญ่เลยเนี่ย อะทำไมไอ้ขนมแมวเลียเนี่ยมันแพงนักก็เลยให้เน็ตกาแฟอย่างเงี้ย โอ้แล้วแมวมันก็ไม่รู้อ่ะเนอะนึกว่าเป็นกลิ่นใหม่นี่เอาให้มันเลียโอ้มันดีดเลยตีสี่ตีห้าวิ่งกระโดดจับหนูอะ ฉลองรถคันใหม่ อู้มีประทัดอู้จุดประทัดไหม้ทั้งคันเลยอะ แม่ง ฉลองเลยไหมล่ะมึง สบายเลยทีนี้ไม่ต้องขี่มอไซค์ให้มันเปลืองน้ำมันค่าใช้จ่ายมันก็เยอะก็กลับไปเดินเหมือนเดิม เสียอย่างเดียวคือเสียเงินที่ซื้อไปอะ ฉลองไม่ดูสุดเลยเลยเป็นไงบ้างหมอรอแป๊บหนึ่งนะหมอทำศึกยุทธหัตถีอยู่ เคยทันนะเกมนี้โอ้โหเอาดิคุณออกตาแดงมาแต่ว่าฝั่งผมออกก้านกล้วย เก่าเลยทุกวันนี้ก็ยังมีเล่นอยู่นะเกมนี้ยังมีอยู่นะคุณผู้ชมนะใครจะมาสู้ปัญญาประดิษฐ์ได้กูนี่แหละ โง่ธรรมชาตินะ มึงเป็น เอ ไอ มึงฉลาดมึงเก่งมึงล้ำมึงรวบรวมข้อมูลสรุปมาให้กูได้ กูโง่โดยธรรมชาติ คุณผู้ชม ยุคนี้อะไรอะไรก็ เอ ไอ เนาะผมไปเห็นเทรนใน TikTok มาคุณผู้ชมเป็นเทรนที่แบบน่าจะมาสักพักหนึ่งแล้วเออเอารูปเราไปใส่ใน ChatGPT แล้วก็มีข้อความอะไรอย่างเงี้ยแบบให้มันแต่งรูปให้เรา บางรูปอะแต่งออกมาเหมือนแบบปกนิตยสารเหมือนกับเราอยู่ในภาพยนตร์คือยุคนี้ เอ ไอ มันทำได้ขนาดนี้แล้วว่ะคุณผู้ชมอันนี้คือเฉพาะเรื่องแต่งเรื่องนะเพราะถ้าไปวงการอื่นเนี่ย เอ ไอ ก็ทำงานได้ดีแบบเขียนโค้ดอะไรอย่างเงี้ยให้ เอ ไอ คอยตรวจสอบโค้ดให้ว่ามีอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยแบบคือมันไปทุกที่แล้วอะการทำวิดีโออีกมีใครเคยดูช่องบักฮักไหมคือไม่ต้องมีคนจริงๆเราแค่ใส่คำสั่งพร้อมลงไปบอกให้เขาพูดอย่างนั้นอย่างนี้เป็นวิดีโอโคตรน่ากลัวทุกวันนี้ เอ ไอ แม่งแบบน่ากลัวมากนมัสการครับหลวงพ่อเจริญพรโยมมีธุระอะไรโยมคือผมอยากให้หลวงพ่อตั้งชื่อกับนามสกุลให้หน่อยครับผมอยากได้ชื่อแบบไทยๆแปลกๆอะครับได้สิโยมเอาชื่อนี้ไปโห แล้วจะอ่านยังไงครับหลวงพ่ออ่านตามอาตมานะคิดจะพักคิดถึงคิดแคท เจริญพรโยม <laughs> คิดจะพัก คิดถึงคิดแคท ร่ำรวยนะฮะ <laughs> Refill ไม่ใช่หรอก็อีแค่กดทีเดียวเอง ผิดตรงไหนวะ <laughs> ทำไมอ่ะทำไมก็กดทีเดียวไม่ได้ไปโกงไม่ได้ไปเอาเปรียบอะไร ใจเขาใจเราหน่อยเว้ยไม่งั้นจะออกโปร refill ทำไม แอบข่มอารมณ์น้อยใจ ในส่วนลึกโหแล้วเลือกเพลงโคตรเก่าเลย <laughs> น้องพันธุ์รักแมวเปิดตัวแฟน โลกแม่งไม่สดใสแล้วอะ <laughs> เชี่ย งอมเลยว่ะ <laughs> ผมงอมเลยว่ะแชท ชาตินี้ไม่เป็นไรชาติหน้าเอาใหม่นะงับเทวดาน้อยเจริญอำลา <laughs> นี่ นี่ two in one นี่เบิ้ลด้วยบวชให้ด้วยมันต้องอย่างนี้เพื่อนแท้ ต้องอย่างนี้ ไม่ใช่มาแบบเคาะเคาะที่โลง บิดอำลากันหน่อย ผมเป็นเพื่อนอยู่ในโรงนี่ผมดีใจเลยนะอืมโอ้โห นี่ก็ประเด็นร้อนแรงคุณผู้ชม เหม็นควันว่ะ ฮิตเลยโอ้โหมีช่วงหนึ่งรถเนต้าเนี่ยมีแต่คนติดสติกเกอร์นี้เหม็นควันว่ะโอ้โหเป็นไงล่ะมึง <laughs> ล่าสุดเนต้าเนี่ยจริงๆฐานผลิตเนี่ยนะครับอยู่ที่จีนบริษัทแม่อยู่ที่จีนตอนนี้ประกาศล้มละลายแล้วครับยื่นเป็นบริษัทล้มละลายแล้วแล้วทำไงอะแล้วรถที่มาขายในไทยที่วิ่งกันเต็มบ้านเต็มเมืองคืออย่างนี้ก็ไม่มีอะไรในการเปลี่ยนนะคุณผู้ชมเพราะว่าก็บริษัทแม่ปิดตัวแล้วเหมือนมึงไม่สามารถที่จะแบบเอารถไปเข้าศูนย์ได้เพราะศูนย์ก็จะทยอยปิดตัวนึกออกป่ะเพราะว่าบริษัทแม่ปิดแล้วอะเท่ากับคุณขับรถโดยที่ ห้ามชนทั้งคุณไปชนเขาทั้งเขามาชนคุณนะเพราะคุณไม่มีอะไรเปลี่ยนเว้ยแม่งน่าคิดเหมือนกันนะตอนเนต้าใหม่ๆเนี่ยผมมีความคิดจะซื้อนะเพราะว่ามันคือรถไฟฟ้าแรกๆเลยอะที่เข้ามาในไทยอะเป็นไงล่ะมึง <laughs> แล้วไม่ติดเหม็นควันว่ะเป็นไงล่ะเหม็นไหมล่ะทีเนี้ยข้อสามสิบเคยเป็นกุ้งหรือไม่สามสิบคะแนนไม่เคยครับ คือผมเกิดมาก็ เป็นทารกค่อยๆโตขึ้นมาตอนมสองก็มีแฟนไม่เคยเป็นกุ้งเลยครับ ไม่ไม่ไม่เคยฮะมึงกวนตีนไหมเนี่ย <laughs> ฮะอันนี้มึงกวนตีนไหมเนี่ย <laughs> แม่งอธิบายยังไงดีวะเออเคยเป็นกุ้งค่ะเพราะกะปิทำจากเคยเคยเนี่ย เออไอ้เชี่ยอธิบายยังไงดีว่าผมเข้าใจนะแต่ผมอธิบายออกมาไม่ได้อะเคยมันคือ item ชิ้นหนึ่งละกันที่เอาไว้ทำกระปิแต่เคยเนี่ยไม่ได้ทำมาจากกุ้งใช่ปะวะ เออช่างแม่งไปหาข้อมูลเอาเองมุกนี่แม่งลึกกว่าพอไม่ต้องทำประกันแล้วแบบเนี้ยอืมขับอย่างเงี้ยประกันยังจำเป็นเหรอ โอ้ย มึงขับยังไม่ต้องกลัวเลยมึงหลับขับยังไม่มีใครชนมึงเลยเนี่ย สบายไปไหนมาไหนมีแต่คนมองโอ้โหนี่สองคันนี้ขับมากับแลมโบนะผมมองคันนี้นะแลมโบกูไม่สนเลยนะ สามวันน่ะหลวงพ่อนั่งเขียนยันนะคิดดู โต๊ะสิบห้าบุฟเฟ่แปดเก้าเก้าผู้ใหญ่แพ้กุ้งกับหอยทุกชนิดขั้นรุนแรงแต่ลูกค้าสั่งกุ้งเทมปุระนี่มึงกวนตีนมั้ยเนี่ย คือเวลาเราไปร้านบุฟเฟ่ชาบูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถามเราเนอะเออคุณลูกค้าแพ้อาหารทะเลมีแพ้อะไรไหมคะอะไรเงี้ยอ๋อแพ้กุ้งแพ้หอยโอ้โหแพ้รุนแรงเลยนะอย่างเงี้ยเขาก็เขียนติ๊กไว้แต่ลูกค้าสั่งเองอันนี้กวนตีนแล้ว หรือว่าเขาแค่อยากจะกินให้ชนะวะคนเรามันไม่จำเป็นจะต้องแพ้ไปตลอดนุ้ยชนะบ้างก็ได้ถูกไหมอ่ะเออเรื่องในหัวมีแต่ถั่วกับเธอ แม่กูชอบจริงๆเลย ทำไมวะ ทำไมบังมาเมืองไทยต้องขายถั่วคุณผู้ชมบังเนี่ยจะมี step เป็น rank บัง rank แรกๆเนี่ยแบงค์แบบพวก rank bronze silver เนี่ยบัง rank นี้เนี่ยจะขายถั่วก็คือจะมีถั่วแบบอ่ะมีตะกร้าบ้างมีใส่ถุงมาบ้างอะไรเงี้ยอ่ะถั่วเป็นถุงถุงละยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นถั่วแบบถั่วตักอ่ะถั่วตักก็จะเดินตามร้านเหล้ามีถั่วเหลืองถั่วปากอ้าถั่วลิสง feel นั้นอ่ะมีเกลือโรยอ่ะพอขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเอ่อบังที่เริ่มมีทุนแล้วทุนเริ่มเยอะก็จะเริ่มขายโรตีแล้วก็จะเริ่มมีอุปกรณ์อ่ะปั่นจักรยานหรือว่าจะเป็นมอไซค์พ่วงข้างหรือว่าโตมาหน่อยอ่ะบางก็เริ่มแบบปล่อยเงินกู้แล้วเนี่ยคือจะมีเป็นแหลงเลยนะ <laughs> ทำไมวะทำไมมันคือทำไมวะ ตอนเด็กก็ชอบโตมาก็ชอบมึงเล่นมุกอย่างอื่นกันได้ไหมเนี่ย <laughs> กูเกลียดตัวเองที่เข้าใจเนี่ย น้องก็แค่ถือคาถา ถือกลับหัวเอออะไรของพวกมึงเนี่ยตรวจพบกระจกวิเศษเอาดีๆ <laughs> เอาดีๆเปรียบเทียบอย่างนี้สงสารน้องควายเลยนะ เอาดีๆซอยสุดใจ ไม่ตาเหลือกเลยวะเนี่ย <laughs> เวฝืนอะอย่างนี้คือเวฝืนตัวเองอะคือทำไงได้อะก็หนูไม่ให้พี่หยุดอะ หมายถึงว่าซอยมันลึกมันลึกสุดใจซอยลึกสุดใจ ซอยลึกสุดใจ <laughs> เมื่อกูเล่นโทรศัพท์และเอาแต่ยิ้ม ปูปูว่าไงลูฟี่ช่วยผมลบภาพควายออกให้ทีโธ่แค่นี้จะไม่ยากอะไรปู่ลบควายให้แล้วเจ้าลูฟี่สมแล้วที่เป็นปู่อะ <laughs> ปู เอ้ยไม่ใช่ ปู่ลบผิดสลับกันไม่ใช่ ลบผิดแล้ว หรือลบถูกวะ <laughs> ถามบางอย่างดีสุดท้ายไปซื้อโรตีร้านอื่นคืออะไรอะ <laughs> ให้ทำไงอะบังก็อีกร้านหนึ่งอะเขาให้นมเยอะบังเหนียวอะบังให้ฟืดฟืดฟืดจบอะบังแล้วบังไปในน้ำตาลนะ ยุคนี้สมัยนี้การแข่งขันมันสูงบังขอเยอะๆน้ำตาลไม่ต้องเยอะหรอกบังยังเหนียวอะแล้วจะไปเหนียวใจใครได้ พ่อกับแม่เจอกันที่ไหนฮะนี่ รู้จักออดิชั่นไหมอะ จะทำเป็นเล่น เพื่อนผมแต่งงานมีลูกตอนนี้ลูกสามคนแล้วคุณผู้ชมเจอกับแฟนในออดิชั่นและคบกันมาตั้งแต่ยุคออดิชั่นแบบผมเด็กๆอะคบกันโอ้โหสิบห้าปียี่สิบปีแล้วมันคบกันมานานมากครับแต่งงานมีลูกกันเลยเฮ้ยมันก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงนะเออไปเจอคนดีมันก็คบกันยาวๆอ่ะนึกออกป่ะผมมองว่าสมัยก่อนยุคเกมอ่ะมันก็คือโซเชียลอย่างหนึ่งเหมือนกันนะสมัยผมเล่นปังย่าผมแบบป หกเงี้ยผมก็ตั้งชื่อห้องนะหาแฟนอายุสิบสองอะไรเงี้ย <laughs> อืม มึงติดทำอะไรเนี่ย <laughs> ฮะอยากจะมียศอยากจะมีอะไรที่มัน ดูผ่านด่านนะนะเออเออเออนมปรุงแต่งชนิดเม็ดนะ <laughs> ทำไปทำไมเนี่ย เธอบอกหลบไปยืนตรงไหนก็บังอ่ะ <laughs> ก็บังก็ยูเป็นบังไงยูเข้าใจไหมว่ายูเป็นบังอีนี่ต้องเข้าใจก่อนนะถ้าไม่พอใจยูก็กลับไปขายโรตีไป ผมแพ้มากเลยมีมบังเนี่ยเออ no ของจริงห้องว่าง อืมห้องนี้เท่านั้นนะ <laughs> อ่ะแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมนะครับวันนี้จะพยายามแบบ save save เสียงเพราะว่าวันนี้ถ่ายพักสมองพรุ่งนี้ผมต้องถ่ายเฉียบวันมะรืนไปถ่ายฮูอายู <laughs> จะตายไม่ได้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยขอบคุณทุกคนที่ทักมาใน ไอ จี นะครับเป็นห่วงขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจจะไม่ได้ตอบหรอกผมไม่ได้ตอบใครเลยนะครับไม่รู้จะตอบยังไงคือมันเยอะเนาะตอบผ่านคลิปวิดีโอแล้วกันว่าขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทุกท่านดูแลร่างกายตัวเองเหมือนกันนะครับผมยิ่งดูแลตั้งแต่แบบอายุไม่เยอะอะยิ่งยิ่งดีเลยตอนนี้ผมก็พยายามกินน้ำอัดลมให้น้อยลงเงี้ยเออจะพยายามกินน้ำเปล่าให้เยอะขึ้นแล้วก็พวกของเวฟอะไรอย่างเงี้ยที่แช่ในตู้เย็นแล้วเอามาเวฟกินก็ไม่ใช่ว่าดีนะคุณผู้ชมมันมีสารก่อมาลงมะเร็งอะไรเงี้ยผมก็พยายามแบบของที่ค้างคืนอะไรเงี้ยก็จะพยายามไม่เก็บกินอะไรทิ้งได้ก็ก็ทิ้งอะไรเงี้ยต้องพยายามปรับตัวเยอะเหมือนกันครับว่าอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วเนอะ <laughs> เจอกัน